แล้วตอนนี้เป็นการรัน Geekbench 6 โดย Snapdragon 8 Elite Gen 5 นะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอให้ตัวระบบเนี่ยมันรัน Geekbench ไปก่อน แต่บอกก่อนนะ ไอ้ข้างหน้าเนี่ยคือเครื่องที่เขาเรียกว่าเป็น Qualcomm Test Device อ่ะ skip มาตอนที่ Geekbench 6 รันเสร็จแล้วนะครับ ก็เนี่ย Single Core 3,819 คะแนน แล้วก็ Multi Core 12,302 คะแนนถือว่าโคตรสูงเลยคือถ้าเป็นปีที่แล้วผมจำได้เลยนะฮะว่า Snapdragon 8 Elite เนี่ย 8 Elite ตัวที่ปีที่แล้วนะ อยู่ประมาณ 2,100 2,200 คะแนนเท่านั้นเองนะครับผมก็ถ้าว่ากันตามสเปคแล้วนะครับผมตัวชิปเนี่ยเขาจะมีแยกเป็น core Prime Core ที่เป็น core ตัวใหญ่ 2 หัว แล้วก็ core รอง จำนวน 6 หัวนะครับผมรวมเป็น 8 หัว ดังนั้นเรื่องความแรงเนี่ยเขาบอกว่าโอเคเลย ก็ประสิทธิภาพดีกว่าเดิมจากที่การ test ในห้องแลบของเขาประมาณ 20%ฮะ support Unreal Engine 5 เต็มระบบเลยอันนี้ก็จะเป็นการรัน AnTuTu อยู่นะครับผมจะเป็นโลโก้ AnTuTu ตะกี้ไหมเนี่ยกำลังรันอยู่แล้วลื่นด้วย อันนี้คือพลังของ Snapdragon 8 Gen 5 นะครับ ครับผมคะแนน AnTuTu จบ4ล้าน3นะครับ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากแบบมั้งเนาะคะแนนมาขนาดดีโคตรโหดเลย